รายการต่อไปนี้เป็นรายการเหมาะสมสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ ทีมงานรั้นแงะเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้มาดูความคืบหน้าของ NV รั้นแงะนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าช่างเอ็มกำลังอะไรในตอนนี้นะครับครับสำหรับความคืบหน้าของ NV นะครับ วันนี้ช่างเอ็มก็ได้วายสายเครื่องนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับช่างเอ็ม
เดินระบบสายไฟครับเครื่องยนต์
ครับ ระบบสายไฟนะครับของเครื่อง common rail ของ NV รั้นแงะนะครับเนี่ยครับเป็นเส้นนี้นะครับ เนี่ยครับ รู้สึกจะไปจ้างเขาวายมานะครับ งานดีมากเลยนะครับกันนงกันน้ำดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะสตาร์ทเครื่องได้นะครับในเร็ววันนี้นะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ สนใจอยากชม NV จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเสียบปลั๊กอยู่นะครับ ระบบพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นเหมือนคันส้มกับคันขาวรถกับข้าวนะครับเป็นไฮดรอลิกนะครับเนี่ยครับกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ระบบเลี้ยวไฮดรอลิกนะครับ นี่ครับ อันนี้ของ NV นะครับ ถังน้ำมันนะครับสร้างขึ้นมาใหม่นะครับโดยช่างเอ็ม นะครับ เนี่ยครับ ถังน้ำมันสแตนเลสนะครับ ช่างเอ็มเขาเชื่อมเองนะครับ ส่วนระบบแบตเตอรี่ก็คงจะวางตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับเต่าน้อยกันนะครับ สำหรับเต่าน้อยนะครับก็คือเนี่ยครับเจาะจมูกให้เขานะครับเพราะว่า ให้ลมมันได้ไปโฟในห้องเครื่องด้วยแล้วก็อินเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวดูกันครับ นี่ครับ จมูกอันนี้นะครับเป็นจมูกของ โตโยต้า
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can
แชมป์ผมไม่แน่ใจลืมนะครับตัวนี้ ก็มันจะใหญ่กว่าปกติกว่าวีโก้ธรรมดานะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่องเนี่ยครับ1 2 3 4ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งมันจะเป็น3ช่องนะครับ จะเล็กกว่านี้นะครับ อันนี้เป็น4ช่อง ซื้อมา1,000ครับ และก็ให้ช่างเอ็มติดตั้งให้นะครับมันก็สวยไปอีกแบบนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของเต่าน้อยอีกหนึ่งส่วนนะครับ ส่วนหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ใช้ลายกว่าเดิมให้หนากว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆไปก่อนนะครับ เพราะว่ารถมันรอบจัดเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับให้มันดีขึ้น อันนี้มันธรรมดานะครับตอนแรกก็ใส่ปีเนียมนะครับเปลี่ยนมาใส่ของเดิมต่อก็ให้พอได้ใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว หม้อน้ำเสร็จนะครับค่อยเอามาใส่ใหม่นะครับ หลอดมันจะเยอะขึ้นการระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับที่ ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมกันสำหรับ2คันนี้นะครับ NV กับ คาริเบียนเต่าน้อยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นนี่ครับกระจก เปลี่ยนมาเป็นอะคริลิกนะครับนี่ยังไม่ได้ลอกออกนะครับเป็นกระดาษนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นของตัวกระจกเนี่ย มันส่วนใหญ่มันจะให้ตัวได้หลุดออกตลอดนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น อะคริลิกไปเลยนะครับ safe ด้วยนะครับ และอีกอย่างมันจะมีอลูมิเนียมตัวนี้เป็นตัวล็อกไว้อีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ย ล็อกไว้เลยด้านบนนะครับสี่ด้าน เวลามันให้ตัวสำหรับตัวถังของคาริเบียนหลังคาคาริเบียนมันเป็นไฟเบอร์เวลามันให้ตัวเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นก็เลยใช้เป็น อะคริลิกไปเลยแล้วก็ล็อกด้วยพวกนี้นะครับโอกาสหลุดก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบางส่วนนะครับที่พัฒนาขึ้น นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับฝากเพื่อนๆติดตามชมต่อนะครับว่าการพัฒนาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to